สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกเช่นเคยนะคะในหน่วยที่ 4 หนูน้อยสุขภาพดี วันนี้นะคะคุณครูมีนิทานเรื่องกินอะไรดีนะมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ และให้ช่วยกันคิดนะคะว่าการที่จะเป็นหนูน้อยสุขภาพดีได้นั้น เด็กๆจะต้องเลือกรับประทานอะไรดี ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า
เด็กๆคะวันนี้หนูเดือนจะไปซื้อของฝากคุณยาย เด็กๆช่วยหนูเดือนคิดหน่อยนะคะ ว่าจะเอาอะไรไปดีค่ะ
ลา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 สวัสดีหนูเดือน
สวัสดีค่ะพี่ยูนิคอร์น
กำลังจะไปไหนเหรอ
จะหาของมีประโยชน์ไปฝากคุณยายค่ะ
เอะเราช่วยเธอได้นะ
อู้ดีใจจังเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าที่บ้านเรามีอะไรบ้าง นี่เลยหนูเดือน
น้ำอัดลม
ใช่น้ำอัดลมแสนอร่อย เวลากินเข้าไปแล้วเราก็จะชื่นใจ เอาไปฝากคุณยายนะหนูเดือน
งั้นหนูเดือนหยิบเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะหนูเดือนค่ะ มาฟังพี่นางฟ้าก่อนนะคะ ว่าน้ำอัดลมเนี่ย มันไม่ดีนะคะเด็กๆ เพราะว่าน้ำอัดลมมันจะทำให้เด็กๆฟันผุ และที่สำคัญเลยถ้าดื่มไปมากๆ ก็จะนอนไม่หลับนะคะเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นเอาไปฝากคุณยายได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้นะคะเด็กๆ ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนจากการดื่มน้ำอัดลมมาเป็นดื่มนมแทนเพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงกันดีไหมคะเด็กๆ
ดีค่ะหนูชอบหนูชอบ
ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มน้ำกันเถอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะดื่มนมเยอะๆร่างกายแข็งแรง
แล้วหนูจับใส่ตะกร้าเลยนะคะ
โอเคค่ะน่ารักมากเลย
ตอนนี้หนูเดือนได้นมมาแล้วหนูเดือนอยากได้เพิ่มอีกเอาอะไรไปดีนะ
เดี๋ยวพี่ยูนิคอร์นช่วยเอง
งั้นให้พี่ยูนิคอร์น ลองดูสิว่าพี่ยูนิคอร์นมีอะไรอยู่ที่บ้านอีก
บ้านของพี่ยูนิคอร์น มีพิซซ่าแสนอร่อย
ว้าวหนูเดือนชอบจังเลยค่ะ
เอาไปฝากคุณยายเลยนะหนูเดือน
ไม่ได้ นะคะเด็กๆ รู้ไหมคะว่าเด็กๆทานพิซซ่าเข้าไปเนี่ยจะทำให้เด็กๆอ้วนได้นะคะ เพราะในพิซซ่านั้นทำมาจากแป้งทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆไม่ได้ไม่ได
โอ้เสียใจเสียดายจัง้เลย ฟ้าขาแล้วหนูเดือนจะเอาอะไรไปดีล่ะคะ
เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ ทานปลาดีกว่านะคะ
ว้าว
เพราะว่าปลานั้นมีประโยชน์มากมายเลยค่ะเด็กๆ แล้วที่สำคัญนะคะ เหมาะกับผู้สูงวัยมากเลยค่ะ เพราะปลามีทั้งโปรตีนทำให้คุณยายนั้น ทานแล้วความจำดีมากเลยค่ะ
โอ้ แล้วเด็กๆทานได้ไหมคะปลาค่ะ
เด็กๆก็ทานได้นะคะ
และหนูเอาหนูชอบ
เอ๊ะว่าแต่พอหรือยังคะหนูเดือน
ยังค่ะ หนูยังไม่ได้
ยังไม่พอ บ้านของยูนิคอร์นยังมีขนมแสนอร่อยอีกนะ นี่
ว้าวหนูเดือนชอบ มันหวานดี หนูเดือนเอา
หนูเดือนชอบ แต่ว่า ลูกอมลูกกวาดเนี่ย สีสันเห็นไหมคะฉูดฉาดน่ากินก็จริงค่ะ แต่ว่าทานเข้าไปแล้วเนี่ย จะทำให้เด็กๆฟันผุ หรืออาจจะปวดท้องได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ได้ค่ะ
โอ้หนูเดือนเสียใจ
เอาอย่างนี้แล้วกัน หันมาทานผักนะคะ เพราะในผักเนี้ยมีทั้งวิตามินมีทั้งแร่ธาตุนะคะ ทานผักแล้วนะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆนั้นแข็งแรง และที่สำคัญนะคะ ทานผักเยอะๆเนี่ย ผิวพรรณของเด็กๆก็สวยด้วยค่ะ แก้มก็จะได้แดงๆ แถมขับถ่ายได้สะดวกด้วยนะคะเด็กๆ เราหันมาทานผักกันนะคะ
ได้ค่ะ หนูเดือนชอบชอบ
ยูนิคอร์นขอทานด้วยนะ
ได้เลยค่ะพี่ยูนิคอร์นหนูเดือน
หนูเดือนได้ของมีประโยชน์เยอะเลย ต้องมาขอบคุณพี่นางฟ้าแล้วก็ลาพี่นางฟ้าไปก่อนนะคะ ไปค่ะพี่ยูนิคอร์นไปหาคุณยายกันค่ะ
นิทานจบแล้วสนุกกันไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีเพลงออกกำลังกายรับแสงตะวันกับพี่กระต่าย ไปเต้นพร้อมๆกันเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคุณกระต่ายว่องไว
9 9 ย่ำย่ำย่ำ1 9 ก้าวย่ำย่ำย่ำสอง ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสาม ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำสี่ ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำห้า ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำหก ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำเจ็ด ก้าวชิดก้าวย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล้วคล่องว่องไว
เด็กๆอยู่บ้านฝึกเต้นและออกกำลังกาย แล้วส่งคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆอยู่บ้านรู้จักหมั่นออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงกันหรือเปล่า และดื่มน้ำให้มากๆ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เท่านี้เด็กๆก็จะเป็นหนูน้อยที่มีสุขภาพดีได้แล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ